saon.nongkhai กินแซบแชะสวย รวยวิว พักฟิน กรี๊ดแฟนๆ รีวิวหนองคายทุกคนคะ เบื่อไหมกับคำถาม กินอะไรดีวันนี้ แล้วได้คำตอบ อะไรก็ได้ วันนี้เรามีคำตอบสุดฟินอินแฮงนั่นก็คือ ร้านลาบเคียงเมืองค่ะ ร้านนี้บอกเลยว่าสุดฟินอินแฮงของจริง ใครเป็นสายเนื้อต้องไม่พลาด อาหารอีสานที่นี่คือแซ่บหลาย โดยเฉพาะแจ่วฮ้อนน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรพิเศษที่หาทานยาก เนื้อก็สดแบบตะโกน ซดน้ำซุปร้อนๆ จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดคือจบ ครบ นัว เป็นการกินแซ่บที่แท้ทรูค่ะ นอกจากอาหารจะแซ่บไฟลุกแล้ว บรรยากาศยังรวยวิว และพักฟินมากค่ะ ร้านตั้งอยู่ติดถนน แต่ด้านหลังเป็นทุ่งนาธรรมชาติ ลมเย็นสบาย โล่งโปร่งสบายสุดๆ คือมากินข้าวตั้งแต่เย็นก็ได้แชะสวยวิวทุ่งนาพระอาทิตย์ตกดิน และที่เด็ดกว่านั้นตั้งแต่ 2 ทุ่ม 20.00 น. เป็นต้นไป มีดนตรีสดแนวเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตคลอเบาๆ มาพร้อมกันทั้งความแซ่บความชิล คือมันดีต่อใจมากแม่ จะจัดงานเลี้ยง จะมาสังสรรค์ที่นี่รับหมด พิกัดง่ายมาก ริมถนนเลี่ยงเมืองโรงเรียนเจแมทถึงเคหะดอนสวรรค์ ไม่ห่างจากสี่แยกไฟแดงหมู่ด้านเคียงเมืองมากนัก เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม 23.00 น. สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 061-481-8666 ค่ะ รีวิวหนองคาย คอนเฟิร์มว่าร้านนี้คือที่สุดของความอีสาน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ แหล่งรวมเครื่องครัวคุณภาพดีเยี่ยมจากโรงงาน เรามอบให้คุณคุ้มค่าที่สุดทั้งปลีกและส่ง พร้อมบริการจัดส่งระหว่างประเทศ รุ่งเรืองเครื่องครัว ครบจบในสายเดียว 092-145-1509
สัมผัสความอบอุ่นแบบครอบครัวที่รอต้อนรับคุณเสมอ ให้ธรรมชาติและอาหารอร่อยช่วยบำบัดใจคุณ เฮือนหาดคำ บ้านที่อบอุ่น
หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ